ได้เคยไหม
การเที่ยว ได้ ปัดทนเรือ ตักปัดออกมาเลย
อร่อย
เอาเลยยกนิ้ว
เจ้ยเคยหรือว่ากุ้งกะปิ
ครับ ครับช่วยเล่าหน่อยครับตอนนี้เราหาแถวไหนบ้างยังไง
ตอนนี้มันจะเริ่มเข้ามาจาก หาดแม่ขาว
ครับ
แล้วก็มาเรื่อยมา ไอ อ่าวจิกนาใต้แล้วไปโน่นเนี่ย กำลังเข้าอยู่
ครับ
บ่อดาน
ครับ
มาลำได้เยอะบางลำมา บางวันอาจจะไม่ได้เลย
ครับของทะเล
พอมันมาเป็นฝูงใครเห็นฝูงก่อนมันก็ได้
ครับ
ใครไม่เห็นฝูงก็
เรามีการสังเกตยังไงครับ
สังเกตเป็นมันเป็นฝูงเป็นก้อนเป็นสี แดง
อืมเป็นสีแดงใช่ไหม
เป็นสีแดง ถ้าเราเจ้ยสเปะสปะไม่ได้เปลืองน้ำมันต้องเห็นสีเหมือน ก้อนหินโขดหินอย่างนั้นนะแต่ว่าเรารู้ว่าตรงไหนมีหินตรงไหนเป็นเคย
อ๋อครับ ครับครับ
ถึงเราจะลึนเจ้ยเอาไม่ใช่ว่าลึนสเปะสปะไม่ได้
อ๋อครับ
วันหนึ่ง10 กว่ากระสอบหรือว่า500 กว่าโลหรือว่า
วัน 500 กว่าโลใช่ไหม
บางลำได้ก็100 โลก็มี
ครับอ่าแล้วตอนนี้ส่งขายโลเท่าไหร่ครับ
ส่งขายโล50
ครับ
เขาซื้อกันกิโลละ12 บาท แบ่งครึ่งกับนายเจ้าของเรือนะ เหลือคนละ6 บาท พอดีผมยืนดูอยู่ผมบอกว่าเอาไหมขายผมกิโลละ20 บาท เขาก็งงผมซื้อจริงโล20 บาท แล้วก็ซื้อแล้วก็ตั้งกลุ่มแม่บ้าน ให้ทำกะปิของกลุ่มแม่บ้าน ให้ทำกะปิแล้วมาขายกัน ก็ช่วยกันคือต้องการให้ พัฒนาเรื่องราคาก่อนให้ชาวบ้านได้มีอยู่ดีกินดี ในฐานะเราเป็นกำนันอยู่
ครับ
ก็ให้ชาวบ้านได้อยู่ดีกินดีคือ ทำกะปิขึ้นมา แล้วก็มาขายเรารับซื้อในราคาที่ว่าแพงขึ้นดีขึ้น สมัยก่อนโลนะ5 บาท เราซื้อ20 บาท ปัจจุบันเราซื้อกิโลละ50 บาท เพื่อให้ชาวบ้านได้ คุณภาพชีวิตของชาวบ้าน